อยากเติมพลังเด็กๆสามารถไปเดินแอวกาดมั่วของ
เด็กหญิงรัตนาชัยมองค่ะ เปิด Google จะได้ความรู้ เปิดใจดูจะหลงฮักน้องเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า น้องชื่อเด็กหญิงรัตติมาชัยมอง ชื่อเล่นว่าน้องเกดเจ้า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเจ้า วันนี้น้องเกดจะมาประกวดนางนพมาศขอเพื่อนๆคุณครูและคณะกรรมการทุกท่านเป็นกำลังใจและเอ็นดูน้องเกดด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
คำถามที่สองค่ะ
อ่าโอเคคำถามที่สองนะคะ ในการลอยกระทงเนี่ยเราต้องมีการขอพรก่อนที่จะปล่อยกระทงลงน้ำเนาะเพราะฉะนั้นคุณครูขอถามว่า พรของหนูที่จะขอในการลอยกระทงคืออะไรคะลูก
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะสำหรับพรหนูแล้ว หนูอยากจะขอพรว่า ขอให้ชีวิตหนูมีความสุขร่ำรวยเงินทองเป็นเด็กดีของพ่อแม่ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกด้านที่หนูต้องการค่ะ
ต่อไป
โอ้สุดเสียงเลยหมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดละจ้า ไหน เลยนะคะหมายเลขสิบค่ะ
รู้สึกได้ลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ ลุ้นไปกับเพื่อนๆเลยค่ะ แม้แต่แม้แต่ตัวหนูก็ลุ้นด้วยค่ะ
ตอนนี้นักเรียนยังลุ้นอยู่ตอนนี้คุณครูก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะอ่าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
หนูก็เหงื่อชุ่มตัวแล้วค่ะ
เหงื่อชุ่มตัวโอเคหมายเลขสิบสองมาลูก รางวัลที่สองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ เด็กหญิง รัตติมาชัยมอ